ครั้งแรกที่จูพูดภาษาจีนใส่เพื่อนคนจีน ทุกคนอึ้งค่ะ เพราะเขาไม่คิดว่าคนไทยอ่ะสามารถพูดจีนได้คล่องแบบนี้ คือจูไปเรียนมหาลัยที่จีนนะคะ แต่มหาลัยที่จูเรียนเนี่ยจริงๆแล้วเป็นมหาลัยอินเตอร์ค่ะ ก็เลยจะเจอเพื่อนๆต่างชาติรวมทั้งเพื่อนคนจีนด้วยนะคะ แต่ทุกคนอ่ะจะต้องพูดภาษาอังกฤษใส่กัน เพราะว่าทุกคาบที่เรียนอ่ะจะเป็นภาษาอังกฤษ เลยทำให้เพื่อนคนจีนเวลาที่เจอจูเนี่ยเขาก็จะมองว่าจูเป็นคนต่างชาติ และเขาก็จะพูดภาษาอังกฤษใส่จู ซึ่งจูก็ตอบอังกฤษใส่เขานะคะ แล้วก็มีบางครั้งที่จูตอบเป็นภาษาจีน ซึ่งเขาก็จะแบบอ๋อ so cute แบบทำไมเธอพูดภาษาจีนได้ แต่ว่าจูอะตอบแค่บางครั้งไปนะคะ เขาก็เลยคิดว่าจูอะได้จีนแต่ว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้น และด้วยความที่แบบเป็นเด็กต่างชาติแล้วเนี่ย เราก็จะไปอยู่กับพวกต่างชาตินะคะ จูก็จะอยู่กับพวกเกาหลี อินโดอะไรเงี้ย รัสเซีย แอฟริกา โอมาทุกประเทศ ซึ่งเพื่อนคนจีนก็จะแตกแยกจากเราไปนะคะ จนกระทั่งมาปีที่สองนะคะ ตอนนั้นนะจูทนไม่ได้แล้วจริงๆค่ะ เพราะเจอครูที่แย่มากนะคะ มาสอนห้าคาบนะคะ ยกเลิกคาบไปแล้วสามคาบค่ะ คือมาถึงก็แบบ Okay guys, the class is dismissed, you're good to go แบบยังไม่ทันได้สอนอะไรนะคะ เปิดมา introduce แป๊บหนึ่งเสร็จปุ๊บไล่ให้กลับบ้าน แล้วมันทนไม่ได้ค่ะ พอเลิกคาบไปนะคะ ก็เจอเพื่อนคนจีนอ่ะเขามุงคุยกันเรื่องนี้ค่ะ แล้วเราก็ฟังรู้เรื่องใช่ไหมเราเลยแบบเอ้ยไม่ไหว เราอยากจะมีส่วนร่วมก็เลยเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปพูดรัวๆใส่เขาเลยค่ะ我觉得你说的很对，如果这样子下去，我觉得这个学期我们可能学不到什么。แล้วพูดแบบรัวมาก แล้วเพื่อนคนจีนคือแบบอ๋อ why your Chinese so good จริงๆ ที่ผ่านมาฉันก็พยายามพูดจีนกับเธอนะ แต่เธอรัวอังกฤษใส่ฉันตลอดเลย ฉันก็เลยต้องตอบเธอเป็นภาษาอังกฤษไปอะและหลังจากนั้นนะคะ มันก็เป็นจุดเกิดค่ะทำให้ทุกคนรู้ว่าอี Juny อ่ะมันพูดภาษาจีนได้ เพื่อนคนจีนก็คือไม่มีใครพูดอังกฤษใส่จูแล้วนะคะ คือพูดภาษาจีนรวนใส่จูเลยค่ะ treat จูเหมือนเป็นคนจีนท่านหนึ่งนะคะ จนกระทั่งมีครั้งหนึ่งเขาแบบเออ我都忘了你是泰国人 <laughs> ลืมไปว่าจูเป็นคนไทย